กำลังจะไปกินกุ้งเต้นค่ะ
เหรอ
ไปค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมว่ามีอะไรบ้างเมนูไป signature ของเขาก็คือกุ้งเต้น ส้มตำ เมนูประเภทปลา ผัดปลา ฉู่ฉี่ปลา ผัดปลา อร่อย ต้มปลาก็อร่อย เดี๋ยวพลอยจะพาไปดูกุ้งเต้น อันนี้สุดสุดจริงๆ
เผ็ดยังไง
เด็ดคือรสจัดมาก เผ็ดมาก
เหรอ
สุดยอด ต้องลองค่ะ กินทีสลบเลย
เออ
ต้องลอง
แล้วกุ้งเป็นยังไงมีขนาด ยังไง
กุ้งตัวใหญ่มาก กุ้งเต้น ถ้าเป็นปกติก็จะเป็นกุ้งฝอยธรรมดา แต่นี่คือ
อืม
ก็พอสมควรนะ เกือบนิ้วก็มีตัวใหญ่มาก หวาน กรอบ เนื้อสด
อืม ร้านอยู่แถวไหน
อยู่ในแก่งสะพือนะคะ ร้านอาหาร โอ้เขาเอาเทียนกลับมาแล้ว หรือเปล่า เดินเข้ามาตรงเข้ามาเรื่อยๆมันก็จะเป็น ร้านขาย
เดินไปดูเดินไปดูไหน เออตรงเทียนนั่นตรงเทียน เอออ๋อ อันนี้คือเอาหันหน้ามาเลย
นี่ไงเทียนวัดหลวงอำเภอพิบูล
หันหน้ามาเลยค่ะ อันนี้คืออะไร
ลืมเอาแว่นมา อันนี้คือเทียนวัดหลวงอำเภอพิบูลนะคะ
อ๋อแล้วอันนั้นน่ะศาลาอะไร
อันนั้นศาลาพระพาที่ระลึก
โอเคเอาเดินไปร้าน อ๋อบริเวณรอบๆก็
อันนี้บริเวณรอบๆของแก่งสะพือนะคะ โอ้น้ำขึ้นน้ำไหลแรงมาก เพราะว่าฝนเพิ่งตก
อืม
แล้วพอจะพาไปดูร้านอาหารกัน สหโภชนา
ที่ไม่เปียกว่ะ
สหโภชนา
โอ้โหไปไป อืม นั่งข้างนอก ธรรมดา
แต่ว่าเดี๋ยวนะ ไม่ปลาคังหนูกินปลาคัง เดี๋ยวผัด พี่จะเอาผัดอะไร
ตำไทย
ปลา ตำไทยสั่งแล้ว
กุ้งเต้น
เอาแล้ว หนูสั่งสองอย่าง หนูไม่ไหวละ
ลาบปลา
ใช่
ลาบปลาดีกว่าไหม
หนูจัดเต็มเลย
เออลาบปลาดิ
ตำไทยกุ้งเต้นลาบปลา
เออ
เอาข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
โอ้สวย
ข้าวสวย
จานจานก่อน
เอาจานหนึ่งก่อนแม่
ร้านสหโภชนานะครับก็มีเมนูมากมายให้เลือกสรรนะครับโดยเฉพาะ ปลานะครับร้านนี้ก็ มีมายาวนานแล้วนะครับอยู่คู่กับชาวพิบูลมา ตั้งแต่โบราณแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นปลาส้มตำกุ้งเต้นนะครับพิเศษมาก แล้วก็ไก่ย่างนะครับที่นี่ก็อร่อยนะครับแล้วก็กุ้งแม่น้ำก็ตัวเป็นๆตัวโตๆทั้งนั้นเลยนะครับ
นี่คือกุ้งเต้นนะคะ ดูเสียงดีด เพื่อนๆดูเสียงดีด
อืม
ต้องทำให้มันสลบก่อนนะ ต้องทำให้มันสลบอุ้ยเห็นไหมมันออกแล้ว
อ่ะกำลังเต้นละ
มันเต้นออกมาแล้ว
โอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวพูด
ดูนะดูนะ
อืม
หนึ่งสองสาม
อ้าวกุ้งตายหมดแล้ว
ยังดีดดีดอยู่เลยเพื่อนๆยังดีดดีดอยู่เลยเพื่อน
อ่ะยังดีอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวโอเคโอเค
ๆเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวจะไปปรับโฟกัสไม่ได้แล้วโอเคเดี๋ยวเอาใหม่
นี่เพื่อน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 โอ้ยังดีดอยู่เลย
อือหือ
นี่นี่นี่
ให้มันดีดให้มันดีดออกมาเลยอย่าไปกลัวขนาดนั้นโอเค
นี่นี่ โอ้ยเพื่อนดู
อืม พูดแรง
สุดยอดมากเดี๋ยวคลุกให้ เข้ากันก่อนนะคะ
ๆไม่ต้องตายไม่ให้มันตายไม่ต้องตาย
นี่โอเค
อืม
ยังสดๆเลย
เอาปล่อยมันดีดปล่อยมันดีด
ดูตัวข้างนอกก็ยังดีดอยู่เลย
อืม อืม ชิบหาย หายเลย
ยอด
โอ้โหเนี่ยกุ้งเต้นที่ร้านไหนเนี่ย
นี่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 สหโภชนานะคะเพื่อนๆนี่ ตัวใหญ่ ยังดีดไอตัวนี้ก็ดีด
โอเค อ่า
ใกล้สลบแล้ว
โอเคอ่ะ
นี่ เมนูต่อไปนะคะ
อันนี้ ลองชิมดูกินเลย
กินดูนะ
ไม่มีเมนูต่อไปละใส่เลยเอามือออกจากฝาด้วย อืม เดี๋ยว
คำโตๆ
โอเค
ยังดีดอยู่เลยเพื่อน ไปแล้วนะ
หันมาหากล้องหน่อย
กุ้งหวานมาก สดจริงๆ เพื่อนยังไม่ตายเลย ต้องมานะคะ
อืม
รสเด็ดที่เด็ด ถือว่าเด็ด
โอเคโอเค
ไปจ้า ขอบคุณต่อไป
เออหนูก็เป็นคนเกรงใจทำไมไม่ค่อยเลย
นี่ อุ้ยยังไม่ตายเลย
เอาสิเอาเดี๋ยว
ขอ อุ้ย ขอก่อน ขอก่อน อุ้ย อืดมากเพื่อน
นี่จะมา โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาสดเบิ้งสดเบิ้ง อืม
เนื้อมันนุ่ม มันหวานมาก ต้องกินสดๆ
อืม
ลาบปลาคัง เนี่ย เนื้อชิ้นใหญ่ๆเลยนะ เนี่ย โอ้โห ดูสิเนื้อ เพื่อนๆดูเนื้อ
เดี๋ยว
ลาบปลาคัง
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ลาบปลาคัง เนื้อชิ้นใหญ่ๆเลย ถือว่าเด็ด อีกเมนูหนึ่ง แนะนำเลย พลอยแนะนำเลย อร่อย อร่อยมาก
อืม
สุดยอด เมนูสุดท้ายคือ ส้มตำ ตำไทย เด็ด เด็ดจริงๆมันเด็ดกว่าที่อื่นยังไงดูสิพี่
เดี๋ยวยัง
เครื่อง ถั่วให้ถั่วเน้นๆ
อืม
หนักๆเลยนะพี่ ดูเส้น โห ดู ขอคำใหญ่ๆสักคำเลยนะ
โอเคเดี๋ยว
เปรี้ยว หวาน หอม อร่อย ถั่วสดด้วยนะ สดมาก ให้เยอะด้วย ถั่วลิสงคั่ว โอ้โห หอมมาก หอมถั่วด้วยค่ะ เพื่อนๆ ต้องมา
อืม
วันนี้พลอยสั่งมา3เมนู มี กุ้งเต้น เมนูแรก นะคะ
อืม
แล้วก็ลาบปลาคัง
รู้สึกว่าจะลืม
แล้วก็ ส้มตำ ตำไทย เดี๋ยวพลอยข
อ๋อ
ออนุญาตไป ชิม แล้วก็ไปกินให้เต็มที่ก่อนนะคะ นี่กุ้ง มาทานกันเยอะๆนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย
เห็นเพจเราอยู่
กดให้แน่เต้
แม่นบ่
ใช่ <laughs> ไม่เที่ยวตามพลอยค่ะ
อยู่เพจพี่บูลบ่
ใช่
คิดว่าเห็นเพจ คุณหน้าแห้งอีหลี
บ่ เพิ่งเฮ็ดครับเพิ่งเฮ็ด
คุณหนาแห้งมันบอกเพิ่งเคยทำค่ะใช่ยังไงก็เข้าไปติชมได้เพิ่งเคยทำลองทำดู
ใน YouTube
เพจเฟซบ่
ใน YouTube ก็จะได้
YouTube ค่ะใน YouTube Channel ใช่
คุณเพจแห้งอีหลีเนาะ
ในเฟซก็มีใน YouTube ก็มี
เคยเห็นอยู่ไสเนี่ย ในเพจ
เพิ่งเฮ็ดครับบ่ได้ดังปานนั้น
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ลองดูเด้อเข้าไปชมเข้าไป
บ่ได้
ติชมได้เลย
อ๋อมีในเพจของเขาเบิ่งดูเพราะว่า
<laughs> ใช่ไหมมันเคยรู้
ในเฟซก็มีในเฟซก็มีในเฟซก็มี
จ้ะ
เนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
อีหลี
ลองดูลองดูขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปคอมเมนต์นำด้วยครับเด้ออย่าลืมไปคอมเมนต์นำ
<laughs>
จังว่าเนี่ยมันคือคุณน่ะเอ้ากูยังเคยกดไลค์อยู่
กำลังพยายาม <laughs> ขอบคุณนะคะ
เยี่ยมมากขอบคุณมาก อัน
<laughs> คุณนะ
เนี่ย บ่เห็นเพจนะจังว่าเนี่ยมันดู
โพสต์นำมันจังจักไผบ่โพสต์จำบ่จัก
ได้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  ขอบคุณค่ะ
เรื่องอะไรมี FC มี FC โอเคครับน้องพลอยครับกินเสร็จแล้วไปไหนต่อครับผมครับ
หลังจากที่พลอยพาเพื่อนๆมา ชิมอาหารที่ร้านสหโภชนาแล้วนะคะว่ามันเด็ดแค่ไหน เสร็จแล้วพลอยจะพาไป เดินดูตลาดนะคะอยู่
ตลาดต้องชม ตลาดต้องชม
ตลาดต้องชมนะคะอยู่แก่งสะพือนี่แหละออกจากร้านมานิดนึงก็เดินมันก็จะเป็นทางเลียบไปเดินดู ของกินมันก็จะมีกล้วยมีของฝากนะคะมีพวกอาหารแห้งอ่ะของแห้งปลาหมึกแห้งกุ้งแห้ง กบแห้งอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นกล้วยเชื่อมกล้วยเบรกแตกกล้วยฉาบมัน เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพวก ของฝากของอะไรอย่างเงี้ยติดไม้ติดมือไปกินบนรถเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
รสชาติก็จะหวานมันอร่อยกลมกล่อมเพราะว่าที่เนี่ยเขาทำสดใหม่ทุกวันนะคะเนี่ยแพ็คใส่ถุงไว้อย่างดีเลย เนี่ยทำใหม่หมดเลย ทุกร้านนะคะ นี่มีกล้วย
สดทอดสดใหม่ทุกวันเลยนะ
เนี่ยเห็นไหมเขาทอดสดใหม่ทุกวันเลย
เออ
เนี่ยอันนี้ก็ทอด เขาทำใหม่ทุกวันค่ะไม่มีเหม็นหืนไม่มีอะไรไปเป็นของฝาก
เออ
ต่างจังหวัดได้เป็นของฝากเพื่อนๆจังหวัดอื่นได้ด้วย
ของดีเมืองพิบูล
ใช่ของดีเมืองพิบูล
อืม
มีเสื้อผ้า เสื้อบักกะแหล่ง <laughs> เสื้อบักกะแหล่ง
เออ
นี่มีผ้าถุง
สินค้าพื้นเมือง
นี่มีสินค้าพื้นเมืองพื้นบ้านของบ้านเรา มีหมดเนี่ยที่พลอยบอกเมื่อกี้เห็นไหมปลาแห้ง
เออ
เนี่ยมีปลาเส้นปลาแห้ง ปลาตัวเล็กตัวน้อย ปลาแดดเดียวปลา
เขาเรียกอะไรปลาทอดปลาแห้งปลาแช่
ใช่
ร้านใหญ่
นี่ร้านยายนี่
ช่วยเดี๋ยวสักถุงหนึ่งนะไม่เอาเยอะไม่กินนะ
เบรกแตกเอาหวานปกติถุงไหนแม่
หวานกลาง
หวานหวานปกติ หวานหวานธรรมดาหวานปกติ
ร้านอะไร
เอาถุงเดียว
ร้านอะไร
จะมีหวานน้อยหวานกลางหวานมากหวานไม่มาก
เอาหวานกลางหวานกลางถุงไหน
จ้ะ ตัวนี้ค่ะกิน
และอันนี้ล่ะ
แล้วจะหวานมากค่ะแล้วก็มีมาก
เอาหวานมากดีกว่า เอาหวานมาก
มากอร่อยหมดแซ่บ
เอาหวานมากเอาหนึ่งถุงร้านยายยิ้มไหนยายยิ้มสิ <laughs> นี่ยายกำลังทำใหม่ๆสดๆเลยไหนยายยิ้มสิ <laughs> คอนเซปต์ร้านค่ะ
ร้านใหญ่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพลอย ขออนุญาตสแกนจ่ายนะ
ได้ค่ะ เกมได้เลย
สแกนได้เลย
ร้อนนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ร้อนหน่อยเด้อ
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไร
ถุงละ35ใช่ปะ
ค่ะ353อย่าง100เดียวค่ะ สวยจังเลยโทรศัพท์
<laughs> ทำเป็นของฝาก ซื้อไปเป็นของฝากก็ได้เท่าไหร่นะคะนี่
35ค่ะ
35
3อย่าง110อย่าง300เลยค่ะ
โอ้ยชื่อ อะไรเนี่ยกล้วยอะไรนะกล้วยหอมพารวย
โอ้
กล้วยทอด
นี่ยังล่ะบ้านี่
นี่ยังล่ะ ไผ่น่ะ ไผ่น่ะ ไผ่น่ะหนู
อะตอมที่ต้องมาทัก
เด็กน้อยล้มเลย
เด็กน้อยล้ม
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ นี่อันนี้ปลาน้อยเนี่ย ปลาตากแห้ง
อืมเยี่ยมเยี่ยม
ปลาดักแห้ง
ต้องชมจริงๆเลย
ใช่ต้องชมจริงๆนะคะเนี่ย ดูดิ ปลาเล็กเอาไปไอ้นี่ก็ได้นะเพื่อนๆเอาไปทอดกินกับข้าวสวยร้อนๆได้นะ
มีไม้อะไรอยากมีไม้
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น
มีไม้ตะพดไหมอยากได้ไม้ตะพด
เนี่ยกระเป๋า นี่มีดาบซามูไร นี่ที่นวดเท้าก็มี
เออ
นี่ปลาเส้นนี่ก็จะเป็นสวนมากเขาจะเน้น กล้วย เน้นปลา
ทำสดทุกวันนะ
ใช่แต่ทุกอย่างก็คือสดใหม่ทุกวันทุกร้านค่ะ
ทุกร้านเลย เออนี่เดินไป
ใช่ ราคามาตรฐานนี่ก็คือวัด
เข้าผ่านเออ
สระแก้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่ข้างแก่งสะพือเลยเพื่อนๆ
คงจะเดินไปไหมคงไม่เดินเนาะ แต่ว่าข้างในมีพระ ค่อนข้างสวย
ใช่ วัดสระแก้วอยู่แก่งสะพือเลยพอเพื่อนๆกินข้าวเสร็จเดินชมตลาดต้องชมเสร็จก็ขึ้นไปกราบไหว้พระได้นะคะข้างบน
โอเค